สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมวันนี้โอ้ยวันนี้ เป็นงานเดี๋ยวเราจะพาไปเกี่ยวข้าวนะครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับนี่ที่นาของเราก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น map ที่ผมลงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ map ตัวธรรมดานะอันนี้ map ที่ผมโหลดมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป เอารถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวกันนะครับ วันนี้เป็นงานไม่รู้กี่ไร่นะวันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูงานก่อนวะเดี๋ยวผมดูงานก่อนนะว่างานเราอยู่อยู่ตรงไหนมันอะไรยังไงว่ามันจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะ อ่าแถวนี้ผมซื้อที่หมดแล้วนะครับ ซื้อที่หมดแล้วเนี่ยผมว่าจะไปเกี่ยวที่แปลงนี้นะครับนี่นี่นี่ ว่าจะมาซื้อเกี่ยวที่แปลงนี้ไม่ใช่ไม่ไม่รู้ว่ามันใช่ข้าวหรือเปล่านะหรือเป็นเมล็ดอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะใช่มั้งเดี๋ยวลองมาเกี่ยวดูครับนี่ นะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวนี่ นะใช่ไหม อ๋อฝั่งนี้ก็เกี่ยวได้นะครับฝั่งนี้อ่าเกี่ยวได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวกันเลยผมซื้อรถเกี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นไงเราอันนี้เป็นเทรลเลอร์ที่เราจะขนไปนะครับอันนี้เป็นรถเกี่ยวเดี๋ยวนี่เป็นรถเกี่ยวที่ผมลง เป็นไงเล่าลูกพี่อันนี้เป็นอ่าไม่ใช่เจ้าช้างเจ้าช้างนะปื้มการโยธานะครับแม่ขอบคุณมากมากนะครับ ปื้มการโยธานะครับแม่เดี๋ยวเราจะถอยกันเลยครับ ปื้ขับง่ายกว่าแมคโครอีกทุกคน ขับง่ายกว่าแมคโครอีกนะครับ อันนี้คือมุมมองในรถนะครับนี่ ขับง่ายกว่าแมคโครอีกนะครับปั๊บปั๊บ ก็กด A นี่เดี๋ยวเราจะเอาเจ้า เอ่อคันนี้นะครับเจ้าปื้มเนี่ย ปื้มการโยธานะครับ รถเกี่ยวคันนี้เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเทรลเลอร์คันนี้นะครับแม่สีมันเข้ากันดีจริงๆว่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเอาไปขึ้นข้างนอกดีกว่าเนาะนะครับ ขึ้นข้างนอกขึ้นข้างนอก อ่าเดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมดู map ก่อนว่าเราจะต้องไปทางไหนตอนนี้เราอยู่บริเวณข้างล่างตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายออกมานี่ตรงมานี่ไปนี่เลี้ยวมานี่โอ้โหอย่างไกลเลยลูกพี่อันนี้คือบ้านของเรานะครับอยู่แถวๆนี้ครับนี่คือบ้านของเรานะ <laughs> นี่นี่อยู่บริเวณนี้นะครับโอ้โหอย่างไกลเลย อันนี้มันเป็น map เหมือน map เอาเขาก๊อปเหมือนเอาเขา map ไอ้นี่มา ที่นาอ่าบน ไอ้ จี พี เอส อะนะครับ เราจะไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับไปเดี๋ยวเรา ออกไปกันเลย นะครับเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย แหว กดปุ่มไหนอันนี้วะกด X อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอารถอ่ารถเกี่ยวข้าวขึ้นตรงนี้นะวันนี้เป็นงานเกี่ยว เอ่อ กี่ไร่วะมัน ไม่ไม่ไม่กี่ไร่เองนะครับนะไม่กี่ไร่เอง โอเคนะเอาลงเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเอารถเกี่ยวขึ้นกันเลย มาดูกันว่ามันจะขึ้นง่ายเอ่อขึ้นยากเหมือนเทรลเลอร์ไอเหมือนแมคโครไหมนะครับ ไอ้ต้องมาขึ้นทางนี้นี่ขึ้นทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่มีทางขึ้น <laughs> ขึ้นยังไงวะเนี่ย ไป นะครับรถเกี่ยวไม่ใช่เจ้าช้างนะครับไม่ใช่เจ้าช้างนะวันนี้ นี่มาดูมอดกันเลยโอ้โหมอดอย่างสวยนะครับ นะมอดอย่างสวยเลยทุกคน อีเอ้ยเบรกเบรกเบรก โอเคมาดูว่าเราจะขับขึ้นได้ไหม แวบ เดี๋ยวเราต้องมาดูแท็กฝั่งนี้นะครับ แท็กดูแท็กช่วยกันนะครับ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อนตั้งลำใหม่ รถเทรลเลอร์เราตั้งลำไม่ตรงนะ โอเคไม่เป็นไร ถอยกันได้มั้ง ได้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 อะไรลูกพี่ เบาๆดิลูกพี่เบาๆดิลูกพี่ อู้ขึ้นยากยิบหายเลยว่ะ อู้มามาถอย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 ขึ้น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 ลูกพี่ขึ้น อู้ขึ้นยากขึ้นยากขึ้นยาก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ ขึ้นยากเอออ่า เราต้องเบาๆนะครับเราจะใจร้อนไม่ได้นะขึ้นเทรลเลอร์เนี่ยนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ โอ้ฝั่งนี้เหลืออย่างเยอะเลยลูกพี่ มาฝั่งนี้ก็ก็ได้ลูกพี่มาฝั่งนี้ก็ได้เหลืออย่างเยอะเลยนี่ ฝั่งขวาเหลือเหลือเยอะมากครับ โอเคได้แล้วมั้ง ปั๊บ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  ถอยไปอีกถอยไปอีกโอเคแล้วก็วางลงวางไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยววางวางปากเกี่ยววางไงวะ เอ่อ กด กดไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนมันขยับได้ว่ะเมื่อกี้ ปึ๊บเหมือนขยับได้อะ เฮ้ยขยับปากเกี่ยวก็ได้เฮ้ยทำดีว่ะเหมือนคูโบต้าอะไรทุกคน นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะวางปากเกี่ยวลงเฉยๆอ่ะ เอากูกูไม่วางก็ได้ไปไปไปไม่วางไม่ต้องวางอ่ะไป ไม่รู้มันกดตัวไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยนี่มันกดตัวไหนวะ มันวางปากเกี่ยวได้นะครับ กด R กด B ไม่ใช่กด B มันเกี่ยวเลยนี่หว่า กด H นะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กด X อ่ะ โอ้ช่างมันเถอะไปเดี๋ยวเรา ไปมันหน้างานมันไกลนะครับหน้างานมันไกลนะ หน้างานมันไกลมากครับเดี๋ยวเราต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนะครับ เดี๋ยวเราดูแมปกันดีกว่านะครับ เราจะออกซ้ายทางนี้นะครับ ทางด้านหน้าเราเนี่ย นะไปกันเลย เดินทางกันเลยครับเราจะเดินทางไปด้วยกันนี่แหละนะครับ เดินทางไปด้วยกันเลยนะครับไป สอสอบุญสนองนะครับนี่อันนี้คือรถเกี่ยวอ่ารถรถลากของเรานะครับอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  โอ้กูขับข้างนอกก็ได้ลูกพี่ อู้ไกลมากเลยทุกคน ไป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  จะถึงง่ายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอออย่าคว่ำนะลูกพี่ผมก็ขับไม่ค่อยเซียนซะด้วยนะ อ๋อ นอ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  โอ้เป็นทางอย่างดีแล้วครับ อ่าน่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับไปตามทางนี่แหละคืองานไกลมากครับหน้างานนะ หน้างานไกลมากเอ๊ะวางรถเกี่ยวไงวะเนี่ย วางปักเกี่ยว ใครรู้ว่ากดอะไรก็เม้นบอกกันได้นะเม้นบอกกันได้นะตอนแรกผมเคยวางได้อยู่แต่ผมลืม ว้าขับดีๆครับขับดีๆเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำโอ้มีน้ำด้วยสวัสดีครับน้ำครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้มีรถเกี่ยวครับวันนี้โอ้โหไปกันเลย เดี๋ยวกูเลี้ยวไหนวะเนี่ย เลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวขวาเหรอ น่าจะเลี้ยวขวานะนาเราอยู่ฝั่งขวา แหม เฮ้ยฝั่งนี้เป็นไรวะเนี่ย มันทำไมมันเขียวจ้องเลยอ่ะ แมปโหลดไม่ทันเหรอเฮ้ยอย่าคว่ำนะพี่ คว่ำไม่ได้นะคว่ำต้องแมคโครมาช่วยนะครับ เอ่อแผนที่นี้จะมีแต่ส่วนมากจะมีแต่งานเกี่ยวนะครับส่วนส่วนมากนะไม่ค่อยมีงานไอ้ ไอ้นี่หรอก แมปนี้มันยังเป็นแมปของฝรั่งอยู่นะเหมือนของฝรั่งอยู่นะไม่ไม่ไม่ใช่งานไทยนะครับ เฮ้ยอันนี้เกี่ยวอันนี้ขุดได้ไหมงานขุดแล้วอ่ะ เฮ้ยรถเกี่ยวมึงจะตกเลยเว้ยเมื่อกี้รถเกี่ยวถลายครับเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าตกเลยเว้ยยังดีที่มันติดไอ้ตัวตัวตัวลงนะครับ เดี๋ยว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 ผมขยับรถเกี่ยวก่อน เหมือนมันจะตกเลยว่ะ เมื่อกี้รถเกี่ยวกับตกครับ <laughs> โอเคอย่าตกแล้วลูกพี่อย่าตกนะ ไปไปไปกันต่อครับ <laughs> เกือบตกแล้วเมื่อกี้เอ้ยใกล้ถึงงานแล้วแล้วใกล้ถึงใกล้ถึงงานแล้วอ่ะใกล้ถึงงานเราแล้ว อู้ทางก็มีต้นไม้เยอะแยะมากเลยอันนี้เป็นโคกนะเป็นโคกเป็นป่านะครับแถวนี้นะครับ แล้วก็เลาะป่าไปเลยเลาะป่าเลาะเขาไปเลยแล้วกันนะครับ อ่างานเกี่ยวครับวันนี้เกี่ยวกี่ไร่ก็ไม่รู้นะ อ่า กี่ไร่ไม่รู้ครับไปอย่างเดียวครับ น่าจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไง ขอไปทุกคนด้วยนะ เฮ้ยชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยรถเกี่ยวจะตก เดี๋ยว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 ชิบหายแล้วกู รถเกี่ยวมันจะตก เฮ้ยทำไงวะดีวะเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ยเอาเอาเดินเดินลงได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นนะครับ เดินลงได้ไหม เออ อ๋อเดินลงได้โอ้โห ไปยังชั่วเอ้ยชนไปเดี๋ยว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  เฮีย ไอ้ชิบหายแล้ว โอ้โห ใครที่ดูไม่ทันกลับไปดูภาพสโลว์ได้นะ <laughs> ชิบหายแล้วไป เรื่อยๆมันชนโอ้ไปได้อยู่โอ้นึกว่าจะชนป้าย โอ้ ตายแล้วกู แม่เดี๋ยวเดี๋ยวงานเกี่ยวตรงนี้มีมีไหมวะเดี๋ยวดูดิ เอาผม save save ก่อนแล้วกันนะครับนี่ save ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ดูงานเกี่ยวตรงนี้มีไหม อ๋อถ้าเข้าไปตรงนี้ไม่มีครับมันสุด map นะครับถ้าเข้าไปตรงนี้นะ อ่าที่ตายเถอะ ชิบหายแล้วเกือบแล้ว เกือบไปแล้วทุกคน <laughs> โอ้ยตายเถอะเกือบแล้วจะได้เกี่ยวไหมวันนี้นะ มาแรงเกินนะครับแม่ โอ้ยตายเถอะลูกพี่อย่าเล่นแบบนี้นะลูกพี่ โอ้ยตายเถอะ ปื้อโอเคอันนี้มันลงไหมเนี่ยเอาไม่ลงนี่หว่ามันต้องมันต้องรอก่อนนะครับ อ๋อมันต้องรอก่อนนะครับ แม่มันต้องรอก่อนนะครับถึงจะอ๋อถึงจะลงรถได้นะ โอ้ยตายเถอะลูกพี่ โอ้ยรถตกเฉย ไปยังไม่ทันอะไรแล้ว <laughs> รถตกแล้วแม่ อันนี้โรงงานเกี่ยวงานแรกแล้วเนี่ยโอ้ โอเค โรงงานเกี่ยวงานแรกครับ ขึ้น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  เอารถเกี่ยวขึ้นนี่ง่ายหน่อยครับถ้าเอาแมคโครขึ้นนี่ยากมากครับ แต่ถามว่าขึ้นได้ไหมมันก็ขึ้นได้ครับแต่แต่ขึ้นยากนะต้องตั้งลำดีๆครับ กดอะไรวะกด Y อ่ะ กด เอ่อ Y กด B ไม่ได้ไม่ได้ กด A ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ กดเหี้ยอะไรวะเนี่ยกด A อ่ะมันวางไม่ได้ครับเอ้าวางไม่ได้กูไม่วางอ่ะ นะครับไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขับอันนี้ โอเคไปเลยครับใกล้ถึงหน้างานแล้วแล้วโอ้ให้ตายเถอะ ใกล้ถึงหน้างานแล้วนะครับ โอ้ยไปเร็วไม่ได้เลยลูกพี่ ผมถนัดขับมุมมองนี้แต่พอขับเร็วๆมันจะยืดออกแล้วมันจะบังทางนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะบังทาง เห็นไหม จะบังทางมากเลย ถ้าขับช้าๆไม่เป็นไรหรอกนะครับถ้าขับเร็วๆดิ ดูดิ กูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย <laughs> นาเราอยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้เราล่อไปกี่นาทีแล้วนะกับการเดินทางเนี่ย <laughs> โอ้ยให้ตายเลยไม่ได้เกี่ยวหรอก นาเราน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่นาเราถึงแล้วนะครับถึงแล้ว สวัสดีครับ แถวนี้ผมซื้อไปหมดแล้วนะครับผมซื้อไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เข้าหมู่บ้านไปครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ เกี่ยวข้าวไหมพี่ เกี่ยวข้าวไหม ไปไหนครับพี่ เกี่ยวข้าวตรงไหนครับพี่ แม่ลูกพี่เราเนี่ยเกี่ยวข้าวตรงไหนวะนี่ไงนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจองานเกี่ยวแล้วนะครับ นี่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 เกี่ยวแม่งตรงนี้แหละเออ เกี่ยวตรงนี้เอาเลย เดี๋ยวหาที่ลงก่อน ลงไหมลงแถวๆนี้แหละนะ เอ๊ะแถวนี้เขาทำนาแบบอย่างนี้เลยวะลงลงตรงนี้แหละนะ อ่า อ่ากูกดลงตัวไหนวะเนี่ย โอเค นะครับแถวนี้เขาทำนากันแบบนี้เลยเหรอวะ อุ้ยทำไมเราจอดเอียงจังเลยอ่ะทุกคน อันนี้ครับเอ่อลงเดี๋ยวเทรลเลอร์ลงก่อนนะพี่เกี่ยวข้าวไหมพี่เออพี่ใส่สูทเดินตามบ้านอะไรเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเอียงอย่างงี้วะเนี่ย โอ้ โอเคเดี๋ยวเราลงลงเทรลเลอร์ก่อนก็เลยเลยก็แล้วกันนะครับ นะโอเค มา เออมึงลงเร็วจัดซะเหลือเกินเนาะ โอเคลงเทรลเลอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลุยงานเกี่ยวกันเลยแล้วกันครับเดี๋ยวดูทางเข้าก่อนทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย เอ่อทางเข้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ยพี่ทางเข้าอยู่ตรงไหนพี่อ๋อบีบแต่มาได้อีก ทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ยลูกพี่ทางเข้าอยู่ไหนอะ ทางเข้าอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าทุกคน ทางเข้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าน่าจะตรงนี้นะนี่นี่ นะครับ อู้ทางเข้าแคบมากครับโอ้โหดูดิ โอ้มันเข้าได้ไหมเนี่ย ชนหรือเปล่าวะ เฮ้ยชนว่ะเข้าไม่ได้ว่ะทุกคน เอาเหยียบแม่งเลยเอา เข้าไม่ได้อะอ๋อนู่นนู่นไปเข้านู่นไปเข้านู่น หรือเปล่าวะเข้าไม่ได้ มันเข้าตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เข้าตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาถึงมาถึงหน้างานครับแต่เข้างานเกี่ยวไม่ได้ครับ ตรงนี้มีเอ่อ เข้าแม่งตรงนี้อ่ะเออ อ๋อตรงนี้เข้าได้ครับตรงนี้เข้าได้ เออโอ้โห โอ้งานเกี่ยวเรา เฮ้ยชนต้นไม้ว่ะ ไงเข้าตรงนี้เอ้ยมันชนว่ะมันชนกิ่งไม้ว่ะ นี่นี่มาเข้านี้มาเข้านี้ เฮ้ยมันชนอ่ะมันมันปิดทางไว้เหรอวะ ไม่รู้ว่าต้องเข้าให้ได้อ่ะนะครับ มาเข้านี้มาเข้านี้อ๋อนี่นี่โล่งๆเลยเนี่ย โอเคโอ้ทางเข้าแบบทุเรศมากอ่ะ นะครับ แปดจะเกี่ยวแล้วนะครับจะเกี่ยวแล้วนะครับ โอเคแล้วก็เกี่ยวไปเลยครับเอาทำไมมัน อ๋อโอเคไม่ได้เกี่ยวได้ไหมมันใช้เข้าหรือเปล่าเนี่ย เกี่ยวได้หรือเปล่าวะเฮ้ยเกี่ยวไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่ข้าวเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูโง่แล้วนึกว่าใช้ข้าวมันไม่ใช่ข้าวนะเนี่ย ข้าวข้าวเราอยู่นี่ นี่ข้าวอยู่นี่ อันนี้ใช่ข้าวหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยกูมั่วล้วนๆเลยนะเนี่ย <laughs> ข้าวอยู่ไหนอะ <laughs> ข้าวข้าว มันไม่มีข้าวเลยนะทุกคนนะ โอ้ยนู่นนู่นนู่นข้าวอยู่นู่น ใช่เปล่าวะน่ะ มั่วล้วนๆเลยวะเนี่ย ข้าวใช่ข้าวเปล่าวะเนี่ย ใช่ข้าวมั้ยลูกพี่ อ๋อมันเป็น ไม่เอ้ยข้าวข้าวข้าวใช้ข้าวอยู่ เออข้าวแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเราซื้อที่ดินยัง อู้ที่ดินเราอยู่ข้างบนนี่ นะครับที่ดินเราอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะซื้อตรงนี้ให้ก็ได้นะครับก็ซื้อไปเลย นะไม่รู้ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะ นะเดี๋ยวลองดูลองดู ลองลองลงไปเกี่ยวดูนะมันจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะ ลองลงไปเกี่ยวดู เนี่ยหางานเกี่ยวเนี่ยดูกูกว่าจะไปได้ โอ้เหยียบไปอีกเอาเหยียบไปเลยนี่แหละ เหยียบไปเลยนะครับ <laughs> เหยียบไปเลย ปึ๊บโอเค เกี่ยวได้ไหม ลองดูดิ เกี่ยวได้หรือเปล่าเอ้ยได้ได้ได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้ แหมเกี่ยวได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้โอเค ไปไปไปเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนะครับ ไอ้ตรงนี้มันเกี่ยวไม่ได้วะเนี่ย มันทำไมมันล้มเหรอ ไปช้าๆไปช้าๆ ทำไมตรงนี้มันเกี่ยวได้ตรงนี้มันเกี่ยวไม่ได้วะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องปรับที่เกี่ยวใหม่ไหมเนี่ย อ๋อ เยี่ยมาถึงมา เนี่ยตรงนี้มันเกี่ยวได้วะมาถึงก็พังเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อนี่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 ปรับที่เกี่ยวใหม่ครับ อ่าลองลองดูดิ ลองดูดิเกี่ยวได้ไหม ไม่ได้นะไม่ได้นะ อะไรวะเนี่ย จื้อเอายืดยืดออกสุดๆเลยนะครับ ตอนแรกมันเกี่ยวได้ไหมตอนนี้เกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวได้ยังไม่ได้นะครับ โอ้ยตายเถอะลูกพี่ โอ้โหงานแรก <laughs> งานแรกก็ให้เกี่ยวน้อยอ๋องานแรกเออนี่นี่ตรงนี้เกี่ยวได้ครับ อ๋อมันต้องเกี่ยวมาทางนี้เหรอ เอ้าเดี๋ยวเกี่ยวได้เดี๋ยวเกี่ยวไม่ได้อ๋อน่าจะเป็นพื้นที่หรือเปล่าระดับ ระดับพื้นที่หรือเปล่าเนาะน่าจะใช่มั้ง มันเกี่ยวไม่ได้นะครับ อันนี้ข้าวคนละชนิดเหรอฝั่งนู้น นี่ดูดิ ดูดิมีเกี่ยวได้เกี่ยวไม่ได้ด้วย น่าจะเป็นระดับพื้นที่นะครับ นี่ดูดิ หรือมันต้องแช่ไว้นานๆวะ หรือเราวิ่งเร็วเกิน ว้าว <laughs> เราวิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห กว่าจะหางานเกี่ยวได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกพี่ ลูกพี่จะมาแบบอันนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> มันเกี่ยวไม่ได้ทุกคนทำไงดีวะ ป้ามันเกี่ยวได้แบบ ได้นิดเดียวอะนะครับ ดูดิ <laughs> เกี่ยวไม่ได้เป็นเป็นไรของมันวะเนี่ยโอ้ยตายเลย ผมว่าไม่รู้ว่ามันเป็นไรนะว่ามันเกี่ยวไม่ได้นะ อาจจะเป็นระดับพื้นที่หรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง เอ่อหรือว่าเราวิ่งเร็วเกินวะ อ่านี่อันนี้อันนี้ทีอันนี้เกี่ยวได้นะครับ ทีนี้เกี่ยวได้ อ่า เอาเลยดูดิเกี่ยวได้ไหม อ้าวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้ทีเมื่อกี้เกี่ยวได้ เอาลองลองลองยืนแช่ไว้นานๆนิด ไม่ได้วะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโรงงานเกี่ยวงานแรกโอ้โห <laughs> อ่าอันนี้เกี่ยวได้ครับ ยืมจะวิ่งเร็วดิลูกพี่ ผมว่าไม่ได้เสร็จหรอกครับวันนี้ <laughs> มันน่าจะเป็นระดับพื้นที่หรือเปล่าใช่ไหม เป็นพื้นที่หรือเปล่าว่า เกี่ยวได้เอ่อพื้นที่ระดับนี้เกี่ยวได้พื้นที่ระดับนี้เกี่ยวไม่ได้หรือเปล่าวะมันก็พื้นที่เรียบๆนะเหี้ย เกี่ยวได้หรือเปล่าวะ เนี่ยมันได้บ้างมันได้บ้างนะครับ โอ้โอเค เดี๋ยวเราเอารถไปซ่อมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยว <laughs> คลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราผมเอารถไปซ่อมก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> แม่ โอ้ว้าว ดูดิ ได้ข้าวนิดเดียวเอง นี่ครับ มันเกี่ยวไม่ได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาเอ่อไปดูข้าวก่อนว่าตรงไหนมันจะเกี่ยวได้บ้างนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอ้โหดูดิ ข้าวเกี่ยวไม่ค่อยได้เลย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ดูดิ ใครรู้ก็มิ้นบอกกันด้วยนะครับ นี่ ไม่รู้มันเป็นอะไร เดี๋ยวเกี่ยวได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือมันเป็นบั๊กก็บอกด้วยนะ แม่โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวรถไปซ่อมก่อนแล้วกัน <laughs> เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ